เชิญเลยนะคะพี่ๆเชิญเลย
เรียนท่านอาจารย์อภิชาตินะครับธีระพุทธิพงศ์ครับคณบดีคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นครับท่านศาสตราจารย์นายแพทย์อายุรศาสตร์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นครับแล้วก็ท่านอาจารย์จินดลครับวานิชพงษ์พันธ์ผู้เชี่ยวชาญด้านโลหิตวิทยาสาขาอายุรศาสตร์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับรวมถึงผู้บริหารนะครับทีมแพทย์แล้วก็นัก ท่านที่สองนะครับท่านศาสตราจารย์นายแพทย์ทรงศักดิ์เกียรติชูสกุลครับผู้อำนวยการ
คณบดีคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ ก็มีความรู้สึกภูมิใจภาคภูมิใจในทีมงานของเรามากนะครับ ถึงแม้ว่า ตัวผมเองเนี่ยก็เป็น กุมารแพทย์โรคไตบ้างนะครับ แล้วก็มีคนที่เคยรู้จักนะครับ ซึ่งเสียชีวิตไปด้วยโรคนี้นะครับ ซึ่งณวันนั้นเนี่ยคือเมื่อประมาณ 10 กว่าปีที่แล้วเนี่ยนะครับ ก็ ไม่มีหนทางรักษานะครับ ต้องเรียกว่าอยากจะประกาศความสำเร็จครั้งนี้นะครับให้กับคนไข้ทั่วไปทั้งในภาคอีสานกำลังพัฒนาไปในทุกๆด้านนะครับ ก็ ในการนี้ก็ขอขอบคุณทางสื่อมวลชนทุกท่านนะครับที่ได้ให้ความสนใจ แล้วก็ให้ความร่วมมือในการที่จะมาร่วมในการแถลงข่าวในวันนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
พบไม่บ่อยนะคะ เดี๋ยวกลัวจะเป็นการตื่นตระหนกนะคะ ประเทศไทยเราพบแค่ประมาณ 24 คนต่อ 100,000 คนประชากร แปลว่าประชากร 20 ประมาณ 100,000 คนเราเจอแค่ 24 คน แต่สำหรับภาคอีสานของเราเนี่ยค่ะ เราเจอเยอะกว่าภาคอื่นๆ แสนคนเนี่ยเราเจอ 40 คนนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะเจอเยอะกว่าที่ภาคอื่นๆมากๆเลยนะคะ ก็เลยที่ศรีนครินทร์เราจะ มีคนไข้โรคหนังแข็งเป็นจำนวนหนึ่งนะคะ ก็เราจะมีคลินิกโรคหนังแข็งของเราเอง ผิดปกติมากจนเกินไปทำให้คนไข้มีพังผืดเขาเรียกว่าพังผืดก็คือคอลลาเจนนะคะ สะสมอยู่ในร่างกายมืออาจจะมีการหงิกงอนะคะ เพราะว่าผิวหนังแข็งรุนแรงไปรัดบริเวณนิ้วมือนะคะ แล้วก็อาจจะทำให้คน
ที่เราจะทำคือเราอยากให้ระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยมีการ reset ตัวเองใหม่ มีการปรับให้กลับมาสู่จุดสมดุลที่พอดีใหม่ วิธีการของเราเนี่ยคือเราจะทำการเก็บเซลล์จัดทำเลือด ดังนั้นในขั้นตอนเนี่ยเราก็จะมีการฉีดยากระตุ้น แล้วก็ดูดเลือดมาปั่นแยกเก็บเฉพาะเซลล์ดีของน้อง ซึ่งเป็นเซลล์ที่ไม่ทำลายตัวเอง เป็นเซลล์ต้นกำเนิด และเซลล์ภูมิคุ้มกันตัวอ่อน มาไว้ในถุง หลังจากนั้นเราจะมีการให้ยาเพื่อล้างภูมิคุ้มกันเก่าออก ซึ่งก็คือยาเคมีบำบัดร่วมกับยาปรับภูมินะครับ หลังจากนั้นเนี่ยภูมิคุ้มกันเก่าจะถูกล้างออกที่รามาธิบดีครับ ส่วนในอีสานที่เราเป็นที่แรก แล้วก็เป็นเคสแรกครับ
ในภูมิภาคเลยไหม
ใช่ครับ
นะครับ ที่ไม่ใช่กรุงเทพนอก
เด็กนะคะ หรือกุมารแพทย์นะคะ ตั้งแต่สิงหาคมปี 2000 ทั้งคุณแม่คุณพ่อ ของคุณแม่ของน้องคือน้องจะหงิกงอนะคะ แล้วก็ตรงบริเวณต้นแขนสองข้างจะหน้าตึงมาก ตอนหลังเริ่มยิ้มได้เริ่มมีรอยให้เห็นใจหยิบจับสิ่งของได้ง่ายกว่าเดิมนะคะนะก็เปลี่ยนชีวิตน้องไปงอนะคะ แล้วก็เหยียดไม่สุดนะคะ เวลาจะทานข้าวจะนะคะ จะมีผิวคล้ำนะคะ งอหงิกงอหญิงสูงแปลว่าผิวหนังแข็งมากนะคะ ตอนก่อนรักษา
นี้เนี่ยก็จะเป็นความสำเร็จของทีมที่ คอยดูแลคนไข้ก็จะมีทีมหลักคือทีมเจ้าของไข้คือทีมอาจารย์ชิงชิงนะคะแล้วก็ทีมเทียบกับการให้ยากดภูมิคุ้มกันไปเรื่อยๆทุกปีทุกปีและโรคก็อาจจะแย่ลงหรือด้วยการรักษาอื่น
ท่านอาจารย์ชิงชิงอาจารย์จิรนท์ขึ้นมาพบ เพื่อจะคุยเรื่องการรักษาน้องนะครับ ก็ได้คุยงบประมาณต้นไว้ ซึ่งเราก็ได้ดูแล้วว่าสิทธิการรักษาเนื่องจากว่าเป็นการรักษาแบบใหม่ มันยังไม่ครอบคลุม นะครับ เราก็ได้ดำเนินการหาทางช่วย ซึ่ง ก็เป็นโชคดีว่าเราได้มี ท่านพี่น้องประชาชนผู้มีจิตศรัทธานะครับได้บริจาคเงินเข้ากองทุนศรีนครินทร์ซึ่งเงินกองทุนเนี่ยครับที่เรานำมาใช้ในการรักษาผู้ป่วย ซึ่ง อาจจะ เป็นผู้ยากไร้หรือผู้ป่วยซึ่งสิทธิการรักษาไม่ครอบคลุม ซึ่งในรายนี้เราก็ได้ดูเนื่องจากว่าเป็นตัวเลขซึ่งก็พอสมควร แต่ว่าได้ดูประวัติต่างๆแล้วคิดว่าน่าจะ สมควรให้การรักษาเนี่ยน้องเขาอายุน้อยแล้วก็อยู่ในวัยเรียน ซึ่งรักษาหายเนี่ยจะเป็นกำลังพัฒนาของประเทศที่สำคัญนะครับ ก็อันนี้ก็ต้องได้แจ้งพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ท่านได้บริจาคเข้ากองทุนศรีนครินทร์เนี่ยเราได้นำมาใช้ประโยชน์นอกจากการรักษาโรคนี้แล้วโรคอื่นครับก็ยังมีอีกหลายโรคซึ่งเนื่องจากโรงพยาบาลศรีนครินทร์เป็นโรงพยาบาลซึ่งรับผู้ป่วยซับซ้อนค่อนข้างจะมากในแต่ละปี ก็จะมีการใช้ยาการผ่าตัดการใช้เครื่องมือซึ่ง นอกสิทธิการรักษาเนี่ยค่อนข้างจะมากนะครับ ซึ่งก็ยังโชคดีที่เราได้ พี่น้องประชาชนทุกท่านที่มีจิตศรัทธาบริจาคเข้ากองทุนนี้นะครับ ก็เราก็ได้นำเงินของท่าน
ก่อนอื่นนะคะต้องขอขอบคุณทางโรงพยาบาลทีมแพทย์แล้วก็ทีมพี่พยาบาลค่ะที่ช่วย มอบชีวิตใหม่ให้หนูค่ะก่อนทำการรักษานะคะหนูก็มีความลำบากในการใช้ชีวิตมากค่ะอย่างเช่น ในช่วงหน้าหนาวนะคะก็จะใช้ชีวิตลำบากที่สุดอะค่ะเพราะว่า จะรู้สึกหนาวกว่าปกติค่ะแล้วก็มีแผลเกิดขึ้นตามข้ออะไรอย่างนี้ค่ะแล้วก็ ก็ หลังทำการรักษานะคะก็ มี อาการดีขึ้นมากเลยค่ะก็ถือว่า ใช้ชีวิตได้เกือบปกติเลยค่ะไปทำกิจกรรมกับเพื่อนๆได้เยอะขึ้นค่ะแล้วก่อนเพราะว่าก่อนที่จะรักษานะคะก็ ไป เรียนไม่ไหวบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ ตอนนี้ก็ถือว่า โอเคขึ้นแล้วค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับอันน้องๆอย่างนี้ครับหลายๆเชื่อว่า
ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่ป่วยเป็นโรคนี้นะคะขอ ให้มีกำลังใจเพราะว่ายังมีทีมหมอเก่งๆอยู่ค่ะที่จะช่วยรักษาทำให้คุณภาพชีวิตเราดีขึ้นค่ะ สู้ๆค่ะอย่าเพิ่งท้อนะคะ
ขอบคุณมากครับ